สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับคลิปนี้จะมาเร็วไปเร็วนิดนึงนะครับจะพูดถึงการ qualify กริดสตาร์ทออกมาแล้ว แล้วก็จะวิเคราะห์เกมก่อนการแข่งขันรอบ sprint ย้ำนะทุกคนนะครับคืนนี้2ทุ่มตรงบอกไว้ก่อนนะฮะไปก่อนเวลาสักประมาณ 5 นาที 10 นาทีก็ยังดีนะครับถ่ายทอดอยู่ 2 ช่องทางสโปทีวี2แล้วก็ BT Sport 2 เท่านั้นนะครับส่วน PPTV HD 36 เขาจะถ่ายทอดในพรุ่งนี้กัน วันนี้ sprint 14 รอบนะครับไม่ได้เยอะนะครับที่ออสเตรียนะครับเรดบูลริงดินฟ้าอากาศก็ถือว่าเป็นใจเช่นเดิมนะครับอากาศอยู่ประมาณสัก 24-25 องศาอากาศทั่วๆไปนะครับก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะฮะแล้วก็อุณหภูมิพื้น track 30 องศาถือว่าค่อนข้างเย็น นี่คือจุดที่นักแข่งจะต้องระวังเพราะว่าการยึดเกาะเอยการเบรกเอยนะครับมันจะมีผลทำให้เรียกว่ามีโอกาสหลุดไปวิจัยกรวดได้ นักแข่งบางคนก็พลาดพลั้งล้มกันไปหลุดกันไปบางคนเจ็บจนจะต้องแบบว่าถอนตัวเลยก็มีอย่าง นายหมายเลข 49 นะครับดิกเกียร์นะครับก็ถอนตัวไปเรียบร้อย นักแข่งโมโตทูนะครับหมายเลข 79 ไอโอกุระก็ล้มจนเห็นบอกว่ากระดูกมือเนี้ย หักนะครับอันนี้ก็คงจะถอนตัวเหมือนกันก็น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับแสดงความยินดีกับเจ้าของ pole ผู้ซึ่งนะครับทำลายสถิตินะฮะก็คือ Jorge Martin นะครับเร็วเวอร์จริงๆทำลายสถิติของ Pecco ที่ทำไว้เมื่อไม่นานสักเท่าไหร่นี่เองสุดสัปดาห์นี้ก็มีการทำลายสถิติกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับมาตินก็นะครับมาคว้า pole ได้แล้วก็สตาร์ทคันแรก แล้วก็ตามด้วยฟรานเชโกบัญญาย่าคันที่ 3 เป็น Marc Marquez นะครับนี่คือ 3 คนนะครับบนแถวแรกผมคงจะไล่เรียงจำไม่ได้นะครับตอนนี้สมองปั่นป่วนขออนุญาตดูนะฮะ ส่วนคันที่ 4 นะครับเป็น RS Espargaro คันที่ 5 แจ็คมิลเลอร์คันที่ 6 มาวิวินยาเลสนี่คือแถวที่ 2 นะครับแถวที่ 3 นะครับคันที่ 7 8 9 นะฮะเอเนียบาสเตียนินีฟรังโกมอร์เบเดลี่แล้วก็มาโกเบเชกี้นะครับแถวที่ 3 ฮะแถวที่ 4 นะครับอันดับที่ 10 11 12 เป็นโพลิสปากาโรเป็นอเล็กซ์มาเคสแล้วก็เป็นแบรดบินเดอร์ 12 คน 12 คันนะครับใน Q2 มี 2 คนนะครับที่เอาตัวรอดหลุดมาได้จาก Q1 นั่นก็คือแจ็คมิลเลอร์ครับควงคู่มา กับโปลิสปากาโรนะฮะทุกคนส่วนพวกที่ไม่ผ่านนะครับใน Q1 เนี่ยนะครับก็อันดับที่ 13 มิเกลโอลิเวล่า 14 เปโดรคอสตา15 เป็นฟาบิโอควาตาโรครับ 16 ออกุสโต เฟอร์นันเดส 17 ยวนซาโก 18 ลูก้ามารินี 19 จอห์นเมีย 20 ลาอูเฟอร์นันเดส 21 อเล็กซ์ลินส์ 22 ทากาคินากากามิ 23 สเตฟานบรัดเดอร์และ 24 ลอเรนโซ ซาวาดอรีครับก็ดิกเกียหลุดไปนะครับก็เลยมีแค่ทั้งหมด 24 คน 24 คันนะครับ ทุกคนครับ สิ่งที่เราเห็นในตรงนี้ก็คือมาตินกับ Pecco เขาเร็วเวอร์จริงๆ ถ้าใครที่เป็นแฟนของ 2 คนนี้เป็น FC ของ Ducati ก็คงจะโอเคสะใจถูกต้องมันควรจะเป็นแบบนี้ล่ะแต่ถ้าใครที่เชียร์ค่ายอื่นนักแข่งคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าแหมทำไมมันต่างกันลิบลับอย่างกับคนละ division เหลือเกิน คืออย่างนี้ฮะ Pecco เนี่ยเขาช้ากว่ามาตินประมาณ 0.1 หน่อยๆก็ถือว่าอาจจะไม่ได้แบบว่า อยู่แบบว่าคู่คี่กันแบบว่าจ๋าล้อต่อล้อเท่าไหร่นะครับแต่มันก็ไม่ได้ห่างกันเยอะ แต่อันดับที่ 3 นี่สิฮะ Marc Marquez ครับ ตามมาตินอยู่ถึง 0.5 กว่าๆหรือว่าครึ่งวินาทีกว่าๆโอ้โหมันเป็นอันดับ 3 ที่ตามกันเยอะมาก แล้ว เวลาที่เราดูนะครับส่วนมากคนที่อยู่ในวินาทีเดียวกันนะ มันจะมีประมาณ 14 15 16 คันจะอยู่ราวๆนี้ทุกสนามนะครับไปย้อนดูสถิติจะอยู่ประมาณเนี้ยถ้าถามว่าอยู่ในวินาทีเดียวกันอ๋อคันที่ 15 คันแรก 14 16 คันแรกอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่ไม่ใช่ฮะ มีอยู่แค่ 9 คันนะครับที่ได้ร่วมวินาทีเดียวกันกับ Jorge Martin ก็คือมาสิ้นสุดอันดับที่ 9 ที่มาโกเบเจกี้เท่านั้นเอง นอกนั้นคันที่ 10 ลงไปนะฮะ 10 ถึง 25 24 24 คันเนี่ย โอเอสเปโกโลลงไปเนี่ย ต่างกันเกิน 1 วินาทีโอ้โหผมถึงได้บอกว่าทำไมมัน 2 คนนี้มันเร็วเวอร์ทำไม GP24 มันสุดๆในที่นี่นะฮะมันมีอะไรยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไล่เรียงกันดูนะครับว่าจุดเด่นจุดต่างจุดอะไรที่เกิดขึ้นกันดีกว่าในตอนนี้เราได้เห็นนะครับว่าสนามเนี้ยมันเป็นสนามที่อุณหภูมิอากาศเนี่ยอยู่ที่ 24-25 องศาก็คือไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนักนะ แต่อุณหภูมิพื้น track 30 องศาถือว่าเย็นครับ แม้จะไม่ได้เย็นมากใช้คำว่าค่อนข้างเย็นดังนั้นนักแข่งหลายคนมีปัญหากับเรื่องของการวอร์มยาง ก็คือเปโดรคอสตาก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ล้มแรงในเมื่อวานนี้แต่โชคดีที่เจ้าตัวไม่เป็นอะไรเจ้าตัวบอกว่าเนี่ยขอบคุณพระเจ้าเลยที่ผมไม่ได้ไหลไปกับรถไม่งั้นเนี่ยบันเทิงเลยฮะก็เหมือนไอโอกุระนะครับที่ล้มไปในรอบ P2 นะครับ Moto2 นะเหมือนว่ากระดูกมือจะหัก น่าจะถอนตัวน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งครับกรณีของไอนั้นไหลไปกับรถนะแต่ของเปโดรรถไปทางคนไปทางก็เลยแบบว่า โชคดีไปแต่เปโดรก็ไม่ได้โชคดีใน Q1 นะครับเมื่อเจอ2 KTM ทั้งแจ็คแล้วก็ทั้งโปสเปกโลเนี่ยครับปาดหน้าเฉือนไปนะทุกคนก็ได้เห็นในตรงนี้ อุณหภูมิเนี่ยมันถือว่ามีส่วนสำคัญอุณหภูมิของยางนะ มันจะทำให้การยึดเกาะเอยการเบรกเอยแล้วก็ที่สำคัญถ้าเอารถไม่อยู่เลี้ยวยากเลี้ยวไม่เข้าเนี่ยมันจะไหลไปเหยียบ track limit หรือว่าแถบเขียวๆที่อยู่ด้านข้างนะฮะถ้าไปเหยียบปุ๊บเนี่ย โอเคถ้าคุณเหยียบครั้งแรกคุณจะโดนเตือนครั้งที่2ก็อาจจะโดนครั้งที่3ถ้าคุณเหยียบอีกเรียบร้อยเลยนะฮะเขาจะเรียกว่าให้คุณเข้า long lap ถ้าคุณเหยียบบ่อยๆเข้าเนี่ยมันจะมีผลโอ้นะฮะก็คือให้ระวังเรื่องของตรงนี้เลยนักแข่งทุกคนก็เลยเรียกว่าคงจะซีเรียสกับเรื่องของยางพอสมควรนะครับว่าจะเป็นไปยังไงจะบิดแบบมันมือไม่ได้นะเพราะว่าทางสนามตรงนี้มันแค่12เมตร ซ้ายมาขวาขวามาซ้ายเนี่ยนะทุกคนแต่พอมาดูเรื่องของ ความเร็ว top speed อันนี้กลายเป็น Aprilia กลายเป็น KTM มาดี แต่ทุกคนอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับที่เราเคยคุยกันตลอดแล้วว่า Red Bull Ring ในที่นี่เนี่ยมันเป็นสนามที่ stop and go ก็คือคุณบิด top speed มาเร็ว แต่ถ้าคุณเบรกไม่ดี แต่ถ้าคุณ เรียกว่ารถของคุณมีอาการไม่ smooth ในโค้งหรือว่าอาการดื้อโค้งอาการเลี้ยวยากอย่างเงี้ย นะครับคุณก็จะเรียกว่าไม่ได้ทำให้คุณได้เปรียบเลยนะฮะ top speed คุณจะเห็นเลยนะว่า Ducati ไม่ได้ว่ามาเหนือ KTM กลายเป็นลอเรนโซ ซาวาโดรีนะครับ test rider ของทางอาพิเลียนะฮะที่มาได้ดี นะครับแต่เขาก็ไม่ได้ว่าทำเวลาได้ดีอะไรเลยเมื่อฉายในภาพรวมใช่ไหมครับทุกคนนั่นก็หมายความว่ารถ Ducati เป็นรถที่เรียกว่าเบรกได้ดีมากเป็นรถที่ไม่ค่อยโคลงเคลงสักเท่าไหร่ในโค้งแม้ว่านักแข่ง Ducati จะหลุดกันไปหลายคนแต่เมื่อเทียบกับคนอื่นยังไงมันก็จะ perfect กว่านะฮะเราอาจจะได้เห็น Ducati One Make Race หรือเปล่าในคืนนี้ มันก็มีแนวโน้มเหมือนกันนะครับยังไงก็อย่าเพิ่งเป็นน่าเบื่ออะไรนะฮะแต่ตามจริงนะครับถึงแม้ว่า Ducati จะพาเลทกันมา GP24 ก่อนมานะครับ Marc Marquez GP23 ดีสุดคันที่3เนี่ย อาพิเลียก็ยังติดสอยห้อยตามกันมานะครับในแถว3แถว4นี่ก็ยังมากันได้ คือ KTM กับอาพิเลียในรอบนี้ถือว่ามาแบบคู่ขี้สูสี ดังนั้นนะครับความมันถ้าจะมองให้แบบกลางๆแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเนี่ยปล่อย Ducati เข้าไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาลุ้นนะฮะว่าอาพิเลียกับ KTM เนี่ยใครจะมาดีกว่าด้วยศักดิ์ศรีของเจ้าบ้าน KTM วันนี้บอสใหญ่นะครับ CEO สเตฟานเพียเรอร์นะครับก็มาให้กำลังใจนักแข่งเนี่ยทั้ง3คนถ้าทั้ง3ทั้ง2วันเลยมาตั้งแต่วันคงจะมาทุกวันแหละนะฮะ ก็มาดูแต่เปโดรคอสตานะครับตัวความหวังซึ่งเป็นคนที่ทำผลงานได้ดีสุดของ KTM ในวันนี้ก็ต้องไปออกสตาร์ท grid ที่ 14 น่าจะเป็น grid ที่แย่สุดของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้หรือเปล่า ก็ถือว่าน่าผิดหวังพอสมควรนะครับเมื่อวานนี้ล้มแล้วล้มอีกดีที่ไม่เจ็บ วันนี้ก็เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้นะครับ กำลังจะได้เกิดแต่เจอรุ่นพี่ค่ายเดียวกันคุมกำเนิดซะอย่างนั้นนะเปโดรนะครับทุกคน แล้วก็ Marc Marquez ที่หลายคนวอนเหลือเกินว่าเมื่อไหร่จะได้สตาร์ทแถวหน้าสักที ทุกทีที่ Marc Marquez ทำผลงานได้ดีมักจะสตาร์ทนู่นนะครับมาจากคันที่ 13 14 ก็ยังโผล่มาหัวแถวได้ ก็ยังมาลุ้นโพเดียมได้แบบ โอ้แบบน่า Amazing มากเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ในคราวนี้มาร์คสตาร์ทคันที่ 3 ครับเพื่อนๆฮะ แม้เราจะมองนะครับว่า GP23 นะครับก็คงจะเป็นรองอยู่ แต่มาร์คก็จะมี 2 อย่างที่ต้องให้สังเกตนะ คือสนามนี้เป็นสนามที่ต้องเบรกแบบขั้นเทพจริงๆนะฮะแล้วมาร์คก็ดันเบรกดีด้วยสิฮะ แต่ มาร์คเคยบอกว่าเขาเป็นคนที่ถ้าเป็น Ducati นะเขาจะยังคงไม่ถนัดการขับแบบ stop and go หมายความว่าพอบิดไปสุดๆแรงๆเสร็จปุ๊บก็ต้องมาเบรกหนัก มาเริ่มต้นที่รอบต่ำแล้วก็ไต่ระดับไปอย่างเงี้ย เหมือนเขาจะขับ stop and go ได้ดีกับ Honda แต่พอตอน Ducati เนี่ยเขาก็ยังขับได้ไม่ดี อันนี้เป็นความคิดเห็นเขาน่าจะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเดือนแล้วฮะ ถ้ามองในแง่บวกก็คือโอเคแหละเขาอาจจะเคยพูดจริงแต่นั่นมันเนิ่นนานไปเป็นเดือนแล้ว1 เดือนผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าปรับตัวได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะฮะ ก็มาดูนะว่า grid ที่3นี่เป็นระยะหวังผลนะฮะมาร์คก็ออกตัวดีเป็นทุนเดิมแล้วเนี่ยแล้วยิ่งมาอยู่ในตรงนี้จะเป็นยังไงแล้วก็เรื่องของ Stop and go ที่มาร์คเคยบอกว่าเป็นจุดอ่อนของเขากับรถ Ducati เนี่ยจะดีขึ้นแค่ไหนยังไงก็น่าสนใจกันแล้วนะครับในที่นี่นะครับแม้ว่า Pecco จะแพ้มาตินในการ qualify แต่ในภาพรวมนะฮะผมว่า Pecco ยังขึ้นหน้ามาตินอยู่นะ ถ้ามองในภาพรวมของการฝึกซ้อมของอะไรต่างๆเพราะว่าถ้าเราไปกาง ตารางดูเนี่ยเราจะได้เห็นว่าการ qualify โอเคนะครับว่า มันแค่15นาทีเองมันจะไปวัดอะไรไม่ได้นะ เราอาจจะเห็นมาตินมาเร็วใน sector 2 3 4 แต่ Pecco เนี่ยเร็วใน sector แรกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็มาร์กก็จะด้อมๆมองๆมาห่างๆเนี่ยก็จริงแต่ถ้าไปฉายภาพรวมนะครับดูทั้งหมดเลยเนี่ย Pecco จะแอบเหนือกว่าอยู่นะฮะแต่คำว่าแอบเหนือกว่าเนี่ย มันเป็นอะไรที่คู่คี่กันมากดังนั้นผมก็เลยมองว่า มันจะต้องมีการพลาดพลั้งสักคนหนึ่งแหละอันนี้ผมไม่ได้หมายความว่ามาตินต้องล้ม Pecco ต้องล้มนะคือคำว่าพลาดในที่นี้หมายความว่ามันมีหลายจุดที่เราจะต้องคุยกันอย่างเช่นว่าจะมีใครที่ออกสตาร์ทได้พลาดไหม จะมีใครที่เรียกว่าบริหารยางได้พลาดไหม จะมีใครที่เรียกว่าอาจจะอยู่ๆไปแปะไปชนไปอะไรใครแล้วจะทำให้เสียเวลาอะไรต่างๆนะครับจะมีปัญหาทางเทคนิคอะไรยังไงไหมนี่ก็คือมันเป็นสิ่งที่มาตินกับ Pecco เนี่ยนะครับจะต้องแบบว่ามาวัดกันจริงๆเพราะว่าระดับถึงผมแม้ผมจะบอกเมื่อสักครู่ว่า Pecco อาจจะแอบเหนือกว่าอยู่หน่อยนึงจริงๆเนี่ย แต่ ก็ใช่ว่า ทั้งสองคนนี่จะไม่มีข้อผิดพลาดนะฮะถ้าจะว่ากันตามตรงนะ พวกเขาเนี่ยเป็นคนที่เร็วเวอร์หมายถึงว่าสองคนเนี่ยเร็วเวอร์แล้วก็มีความสม่ำเสมออยู่ก็จริงแต่ถ้าเอาความผิดพลาดในจังหวะสำคัญสำคัญเนี่ยอย่างหลายคนอาจจะล้มเยอะอย่างเงี้ยก็อาจจะไปล้มในรอบ qualify ในรอบอะไรต่างๆนะฮะแต่คนที่ล้มในการแข่งขันแล้วเสียหายเยอะสุดผมว่ามี2คนนะมี Pecco กับมาตินนี่แหละถ้าเกิดว่าตัดไอ้คะแนนที่หายไปในระหว่างไม่ว่าจะเป็นล้มเสาร์ล้มอาทิตย์ก็ตามเนี่ยผมว่าคะแนนน่าจะพุ่งขึ้นกว่านี้ด้วยซ้ำดังนั้นนะครับก็ยังคงเรียกว่าประมาทไม่ได้นะครับแต่ใดๆแล้วก็ตามโอเคแล้วนะฮะก็คือหวังว่าจะเป็นการต่อสู้ที่มันคู่คี่สูสีและก็คลีนและก็ไม่มีอะไรที่พวกเราจะต้องมาเถียงกันมาดราม่ามาอะไรละต่อให้จะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้มันเป็นไปตามเกมตามอะไรนะฮะคือตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมหวังจริงๆนะฮะก็คือ โอเคละ Ducati เนี่ยเราแยกออกชัดเจนเลยนะครับว่า Aprilia เอย KTM เอยเนี่ยเขาน่าจะสู้กันเองมากกว่า ตอนนี้น่าจะเป็น one make race เหมือนเดิมเนี่ยแต่มันจะเป็น one make race กับใครบ้างเท่านั้นเองเพราะว่า ถ้าเป็นการฝึกซ้อมเนี่ยนะครับ Marc Marquez เนี่ยโอเคแม้ว่าจะตาม GP 24 อยู่ 91แต่มาร์คบอกว่าตอนแรกตามอยู่ 29 แต่พอจะ final กันจริงๆมาร์คบอกว่ามันก็น่าพอใจมากๆนะฮะที่เป็นไปในตรงนี้ดังนั้นนะครับจุดแข็งที่มาร์คมีเนี่ย ก็น่าจะทำให้เรียกว่าสร้างส่วนต่างที่น่าตื่นเต้นได้แต่มันจะถึงขั้นส่วนต่างแค่ไหนก็ต้องไปลุ้นอย่างน้อยนะครับผมมองว่าคู่แข่งคนสำคัญของ Marc Marquez เท่าที่ผมสังเกตมาช่วงหลังๆมันจะมีอยู่คนหนึ่ง ก็คือดิกเจีย ฟาบิโอดิจานานตัวนี้ว่าหมายเลข49ซึ่งในวันนี้เขาไม่อยู่แล้วเพราะว่าเขา ประกาศนะครับถอนตัวออกไปล้มเมื่อวานนี้นะฮะล้มแรง เนี่ยนะครับคู่แข่งที่เราเห็นคือ <coughs> มาร์กจะมีคู่แข่งอยู่2คนดิกเจียกับทาง มอร์มิเดลี่ วันนี้ก็จะเหลือมอร์มิเดลี่อยู่คนหนึ่ง งานของมาร์กก็จะง่ายขึ้นยิ่งมาร์กมาสตาร์ทในคันที่3แบบนี้เนี่ย มันก็เป็นไปได้ยากนะครับที่หลวงพี่แฟรงค์เนี่ยจะขึ้นมารบกวนได้นอกจากมาร์กจะไปพลาดพลั้งในการสตาร์ทหรืออะไรยังไง นะครับแล้วก็ยิ่งไม่มีดิกเจียเนี่ยมันก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับว่าในตรงนี้เพราะว่ามองดูศักยภาพเนี่ย นะครับมันก็ลุ้นยากจริงๆนะผมมอง KTM กับ Aprilia เนี่ย นอกจากว่าจะมีเขาเรียกว่า ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับมาร์คหรือว่ากับ Pecco หรือว่ากับมาตินที่มันจะเอื้อให้ทางคนที่เร็วในช่วงแรกๆอย่าง KTM ของแจ็คมิลเลอร์นะครับที่มักจะสร้างความโดดเด่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ แบรดบินเดอร์นะฮะแต่คนที่ออกสตาร์ทได้ดีก็คงจะเป็น2คนนี้แหละ แต่ถ้าเป็นคนที่ออกสตาร์ทได้ไม่ดีแต่รถเนี่ยก็ยังพอมีศักยภาพแข่งขันกันได้แต่มันจะถึง Ducati หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าออกตัวไม่ดีก็อย่างเอสปาโกโรของอาพิเลียนะครับหรือแม้กระทั่งมาร์วิวินยาเลสอย่างเงี้ย นะ เปโดรคอสตาอย่างนี้ก็นะครับ เห็นไหมล่ะ grid ที่14เนี่ย เปโดรที่ลุ้นเอาแต้มก็พอแล้วล่ะนะฮะทุกคนทีนี้เรามาคุยถึง2ค่ายญี่ปุ่นหน่อยนะครับคุยเรื่องของ3ค่ายยุโรปมาพอสมควรแล้วล่ะ ฟาบิโอควาตาโรเป็นยังไง นะครับก็มีโอกาสได้ลุ้นในช่วงแรกหน่อยนึงใน Q1 ไปไปมาๆก็ไม่ไหวนะครับไม่ไหวเพราะว่า ก็คือต้านความแรงของทั้ง KTM ไม่อยู่จริงๆ KTM ในรอบ Q1 เนี่ยเหมือน แบบว่ากวาดกันมาเลยนะฮะทั้งเอสปาการโรทั้งแจ็คมิลเลอร์ทั้งเปโดร นะครับและยังมาเจอโอลิเวล่าเข้าไปอีกของแทร็กเฮาส์นะครับแต่2แทร็กเฮาส์ก็ไม่ผ่าน Q1 เหมือนกันนะดังนั้นควาตาโร่นะครับก็สตาร์ทในคันที่ 15 16 ตามเดิมเหมือนเดิม ก็น่าจะลุ้นยากนิดนึงนะครับในรอบ sprint แต่ถ้า main race เนี่ย พอจะได้ลุ้นอยู่หมายถึงว่า main race คงจะลุ้นเอา top 10 เหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่าเรายังไม่ได้เห็น ข้อแตกต่างอะไรที่มันจะไปใกล้เคียงได้นะฮะทุกคน นอกเสียจากว่าจะเอาความสม่ำเสมอในการวิ่งแบบยาวๆ ที่จะได้เห็นเท่าที่ผมมองดูนะครับถ้าเทียบกันนะ <coughs> ยามาฮ่าเนี่ย ถ้าวิ่งยาวๆนี่จะมีความสม่ำเสมอในตรงนี้ขอเพียงว่าอย่าไปพลาดเองหรืออย่าไป ให้คนอื่นมาทำพลาดจะมาโดนแตะโดนชนโดนล้มก็แล้วแต่ถ้าวิ่งตาม pace ตัวเองไหลไปเนี่ย คิดว่ายามาฮ่าเนี่ยมีความคงที่พอที่จะได้ลุ้นใน top 10 ในการแข่งขันแบบยาวๆในพรุ่งนี้ครับ อันนี้แต่สำหรับรินรู้สึกว่าความฟิตนะครับอาจจะเป็นปัญหาของเจ้าตัวนะครับเท่าที่ฟังมา ส่วนของ Honda นั้นในรอบนี้ ผมว่ายังคงเหนื่อยอยู่นะ ยังคงเหนื่อยที่จะลุ้นอยู่ครับคงฝากผีฝากไข้กับโยฮันซาโก้เนี่ยพอจะลุ้นกันได้คำว่าลุ้นก็คือลุ้นเอาแต้มนะฮะทุกคนนะ ไม่ใช่บอกว่า Honda ลุ้นซาโก้ลุ้นเนี่ยลุ้นเอา top 10 เลยหรือเปล่าโอเคถ้าเป็น sprint เนี่ยก็คงเป็น top 9นะฮะแต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้ main race เนี่ย15ก็ได้แต้มแล้ว ดังนั้นผมมองว่า Honda ก็คงจะลุ้นเอาแต้มสุดท้ายแต้มที่1ที่2อย่างเงี้ยน่าจะพอได้นะครับแต่จะไปสร้างความแตกต่างก็คือคงยากอยู่เพราะว่าอย่างน้อยนะครับมี Trackhouse ที่อยู่ในตรงนั้น มี อาคอสตาที่อยู่ในตรงนั้น ก็น่าจะวุ่นวายพอตัวแต่การที่ไปสตาร์ทในแถวลึกๆข้อเสี่ยงข้อเสียก็คือเสี่ยงกับการที่จะโดนใครสักคนหนึ่งแปะหรือเราเองเราจะไปแปะใครนะครับดังนั้นก็น่าสนใจในตรงนี้กันมาดูนะครับย้ำ2 ทุ่มนะครับไปก่อนเวลาสัก5 นาที10 นาทีก็ได้นะครับสปอร์ตทีวี2แล้วก็ BT Sport 2 Sprint Race 14 รอบที่ Red Bull Ring แล้วนะครับ ประมาณสักเข้าแข่ง2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่งไม่เกิน3 ทุ่มเดี๋ยวมาไลฟ์สดในที่นี่นะครับกระท่อมปลายนาเหมือนเดิมนะครับมาฉลองความสำเร็จมาดูซิว่าใครจะเป็น3คนบนโพเดียม9คนที่มีแต้มในรอบ sprint จะเป็นใครนะครับก็มาฉลองความสำเร็จให้กับพวกเขาเหล่านั้นกันได้ขอนัดแนะใครไม่ได้ไปไหนยังไงประมาณสัก 2 ทุ่ม 40 หรือว่าไม่เกิน3 ทุ่มไลฟ์สดที่นี่เดี๋ยวก็เจอกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ